ชวบสวัสดีครับทุกคนผมกุ้งอร่อยเหาะวันนี้ผมจะมา test ว่าวหรือลองว่าวสามตัวทุกคน เอ่อว่าวจุฬาหนึ่งทุกคนวันนี้ว่าวนก เอ้ยว่าวจุฬาสองแล้วก็ว่าวนกหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะลองให้ดูทีละตัวนะคือจะปล่อยขึ้นไปไม่สูงทุกคนวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผมแล้วไปชมกันเลย ไป ลมมันหมุนนะชักยากมากวันนี้มันเป็นลมพายุอะทุกคนมันขึ้นแกว่งไปแกว่งมาโอเคเดี๋ยวมันลองดูสักพัก คือกว่ามันจะขึ้นแต่ละตัวทุกคนมันลำบากมากเลยนะต้องปล่อยคนเดียวแล้วก็ ถ่ายคนเดียวทุกคนนะ ต้อง ช้านิดนึงนะ โอ้โหช่องถึงหัวเลย ฮ่าพอกลองหัวหมุนหนึ่งรอบ อ้ยขึ้นเหมือนหลาใบเลยว่าวนกตัวนี้ ว่าวนกบินสูงทุกคน โอ้ยอุ้ยตัวนี้เสบมือมาแล้วโอ้โห เดี๋ยวผมต้องหาวิธีขดเชือกให้มันปล่อยให้กว่านี้นะ ปล่อยยากมากโอ้โหตรงหัวเลยทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้ขึ้นยากมากข้างล่างไม่รู้ลมอะไรทุกคนอ่าพลัดเร็วแบบว่า มันขึ้นเหมือนว่าลาใบเลยแล้วก็ล่วงแล้ว ล่วงเร็วมากกดถ่ายไม่ทัน ไม่รู้แหกเปล่าค่อนข้างจะขึ้นยากหน่อยตอนแรกๆนะ แต่ก็ขึ้นทุกคนเดี๋ยวเราลมมาดูอีกรอบนึงคือเก็บไว้ชักตอนลมดีๆดีกว่าทุกคนวันนี้ลมหมุนนะ ซึ่งมันขึ้นตัวนี้ขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้แล้วก็โดนลมตบลงล่วงลงมานะ เดี๋ยวไปดูว่าวจุฬาตัวถัดไปเลยทุกคนไป เดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ชักดีกว่า เดี๋ยวขาดเสียดายเดี๋ยวมาดู มาดูตัวนี้กันเลยทุกคนว่ามันจะขึ้นยังไง นะจะปล่อยเชือกไม่สูงวันนี้รีบนะทุกคนเดี๋ยวน้องๆเขามารับตอนเย็นนะ ก็มีคนจองมาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันจะขึ้นยังไง ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าตัวไหนยังขึ้นไม่ดีก็ รอไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปไปดูนะดีแล้วทุกคนจุฬาตัวนี้ก็ดีแล้วโอ้ย ไอตัวไหนที่เราคิดว่ามันขึ้นดีมันไม่ขึ้น พอตัวไหนคิดว่าปีกมันเยปีกมันเบี้ยว ขึ้นดีขึ้นมาเฉย แล้วแล้วขึ้นดีเฉยตัวนี้ แล้วสายด้วยเนาะไปจุฬาสายเธอด้วยเนาะ ปล่อยเชือกแป๊บโอ้ ขึ้นเฉยตัวนี้ ตัวนี้กุ้งอร่อยหอคิดว่ามันจะน่าจะไม่ขึ้นนะตัวนี้แต่มันขึ้นเฉยขึ้นแล้วนะขึ้นดีมาก ซูมก่อน อ่าน คือเป็นพายุฝนทุกคน พายุฝนแต่ฝนไม่ตก คือขี้เมฆดำเฉยๆแต่ไม่ตก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกคนขอต้องขอโทษด้วยนะครับผม ทำงานทำงานหนักมากช่วงนี้นะไม่ค่อยมีเวลาเลย มีเวลาปุ๊บเดี๋ยวจะมาลองให้ดูเลยทุกคนเล่นลมดีนะ รู้สึกมันเอียงซ้ายนิดนึงนะเดี๋ยวต้องปรับสายธงมาทางนี้ มันเอียงเอียงซ้ายทุกคนนะ พอขึ้นไปจริงๆมันเอียงซ้ายนะ นั่นนะ เห็นไหม ใครเห็นว่ามันเอียงซ้ายบ้างมันเอียงซ้ายนะต้องปรับสายธงมาทางซ้ายอีกเพื่อให้มันมาทางขวา ฮ่าฮ่าลมอะไรไม่รู้ฮะ ตรงหัวเลยตอนนี้ตรงหัวเลยผ่านแล้วตอนนี้ตอนนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวปรับสายธงมาทางซ้ายอีกนิดนึงก็ผ่านแล้ว โอเค ฮ่าเห็นไหมผ่านแล้วตอนนี้ผ่านแล้ว อืมไปทางซ้ายต้องปรับสายธงเดี๋ยว นะจะมีว่าวอะไรในคลิปหน้านะครับก็รอชมนะทุกคนเดี๋ยวจะมาชักให้ดูนะ เกือบตรงหัวแล้วเกือบตรงหัวแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสายด้วยนะทุกคนแต่กุ้งอร่อยเหาะไม่ได้ตั้งใจให้มันสายนะมันสายเองนะลงใส่สูตรผิดนิดหน่อย <laughs> คืออย่างที่บอกสูตรทุกสูตรคือคิดเองทุกคนคือขยับไม้ไปเรื่อยนะ ให้อย่าให้เหมือนเพื่อนนะให้มันขยับไปเรื่อยตรงนั้นนิดตรงนี้นิดนะ แล้วเรามาดูกันมาลุ้นกันตอนลองนะว่ามันจะขึ้นในลักษณะแบบไหนนะ ถ้ามันขึ้นดีก็แล้วไปถ้ามันไม่ขึ้นก็ทิ้งไปเลยอืออืออือช่วยเอานั้นช่วยอือก็ตอนนี้ได้ปรับสายธงใหม่แล้วนะทุกคน ปรับสายธงไปทางซ้ายแล้วรู้สึกว่า ปรับเยอะไปหน่อย เอียงขวาอีกแล้ว แต่ว่าก็ปล่อยปล่อยง่ายทุกคนไม่ต้องมีคนปล่อยปล่อยเองคนเดียว นะลมมาแล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยเชือกเลย ขึ้นง่ายตอนนี้ขึ้นง่ายไม่ได้ใส่เอกก็ขึ้นดีมากขึ้นดีอยู่ หอบเลย โดนลมพายุเข้าไปนะทุกคน ไม่รู้พัดไปทางไหนก็ไม่รู้ กว่าจะขึ้นได้ ขึ้นแบบเงียบๆนิ่งๆ เดี๋ยวซูมก่อน ขึ้นแบบเงียบๆดูขี้ขนทุกคนดำๆอ่ะโอ้โหตอนนี้ตรงหัวแล้วตรงหัวแล้วเลย อืออือ เอาอือ มันไม่เอียงซ้ายแน่นอนเพราะว่าผมปรับซ้ายตรงมาทางซ้ายเยอะถ้ามันเอียงมันหมุนขวาแน่นอนมันหมุนขวาแน่นอนหมุนหรือเปล่าหมุนหรือเปล่าไม่ยอมหมุนไม่ยอมหมุน เดี๋ยวต้อง โอ้ยอ มันพลิกกันทุกคนเห็นไหม มันพลิก โอ้โหขึ้นลอยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาลงแล้วนะทุกคนเพราะว่า ไม่ต้องชักนานเดี๋ยวถ้าชักนานเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหกเดี๋ยวมันค้างต้นไม้อีกทุกคน นะ โอเค เดี๋ยวมาเอาลงโอเคครับทุกคนเอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ใครสนใจว่าก็พูดคุยกันได้นะทุกคนนะ นี่อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะว่าวนกนู้นว่าวนกปีกหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะ โอเคแต่ว่ามันเป็นทรงว่าวนกบินสูงก็ขึ้นแบบหวาดเสียวนิดนึงนะ ถึงว่าจุฬาตัวนี้ทุกคน ยังรู้ไม่ชัดทีว่ามันจะขึ้นดีหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มันโดนลมลมหมุนพายุทอร์นาโดเข้าไป ปีกแหก นี่ ปีกแหกทุกคนเดี๋ยวต้องไปปะแล้วก็มาลงใหม่นะตัวนี้ นะ ซึ่งตัวนี้ขึ้นแล้วงอนกนู้นขึ้นแล้วแต่ว่าขึ้นแบบเสียวๆหน่อย ว่าจุฬานี่ตัวนี้ขึ้นดีโอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจะเป็นลม